สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะก็พบกับน้องเกดอีกแล้วในตัวแม่ของถูกและดีเนาะโอเคคลิปนี้นะคะน้องเกดจะมาทำการเปิดออเดอร์สำเพ็งนะคะเอ่ออย่างที่เพื่อนๆทุกคนร้องขอกันมาแล้วก็คือเยอะมากที่ inbox กันเข้ามาบอกว่าเฮ้ยพี่เกดเปิดหรือยังโอเค เอามาว่าถึงของเล่นชิ้นใหม่กันก่อนดีกว่าว่าเออ ของใหม่มีอะไรเพราะว่าของเก่าๆก็คือว่าคงยังเหมือนเดิมแต่ว่าเรามีของใหม่เข้ามาเพิ่มก็คือตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นแปรงสำหรับคนที่งบไม่พอที่แปรงสิบหกชิ้นของซิกมานะคะสำหรับคนที่งบไม่พอก็คือจะเป็นชุดเล็กอันนี้ของ โอ ดี บี โอ คุณภาพเหมือนกันนะคะราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่าส่งสามสิบบาทนะคะคือน้องเกดจะบอกก่อนว่า เฮ้ยทำไมได้ห้าชิ้นแล้วสามร้อยมันแพงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ บอกเลยนะว่าที่ที่ทุกคนน่ะไปซื้อมาสิบสองชิ้นสามสิบสองชิ้นโอ้โหในราคาที่แบบ สี่ห้าร้อยแบบเนี้ยเราคุ้มกว่ากันต้องเยอะนี่ก็จะบอกอะไรให้ อันนั้นน่ะที่เขาขายถูกแต่ได้จำนวนเยอะเพราะอะไรเพราะอีตรงอีตรงข้อต่อตรงเนี้ยระหว่างด้ามแปรงกับตัวเนี้ยมันหลุดง่ายน้องเกดผ่านมาแล้วถ้าใครได้ติดตามน้องเกดตั้งแต่ประมาณเมื่อปีที่แล้วอ่ะจะเห็นเลยว่าเฮ้ยก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงซิกมาเนี้ยนะก็จะรู้ว่าเฮ้ย น้องเกด ทิ้งไปเลยอ่ะคือมันไม่เลิศจริงๆแล้วคือมันหลุดแล้วมันก็แบบนอยอ่ะเราต้องมานั่งติดกาวมันไม่ใช่เรื่องป่ะเออแล้วแบบแล้วคืออันเนี้ยของซิกมาแบบเนี้ยคุณภาพดีๆแบบเนี้ยคือใช้มาแบบ โอ้โหปีปีนึงได้เรามั้งเนี่ยโอ้โหแล้วก็ซักแบบยี่สิบสามสิบหนเนี่ยแบบไม่เป็นอะไรนะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าในเซตของ โอ ดี บี โอ มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือจะเป็นแปรงปัดแก้มนะคะซึ่งฟรุงฟริงพูดเลยนี่อ่ะดู คือแบบเฮ้ยแปรงดิ้นแล้วแบบแปรงสวยนะคะแล้วก็ปั๊มตา โอ ดี บี โอ นะคะอย่างนี้ อ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นแปรงบรัชเอ่อแปรงแพ็คสีตานะคะหรือ eyeshadow brush นั่นเองต่อมานะคะก็เป็น contour brush นะคะก็คือจะเห็นว่ามันจะขอบจะตัดตัดนิดนึงนะคะจะตัดเฉียงไปฝั่งนี้นิดนึงนะคะก็เอาไว้นี้จมูกเราเนาะโอเคต่อมานะคะก็เป็นนี้เป็น blending brush เอาไว้ blend สีตาเวลาเราแบบลงหลายๆสีแล้วก็ blend เข้าให้มันเข้ากันเนาะโอเคต่อมานะคะก็คือจะเป็น pencil brush นะคะหรือ liner brush ก็คือเอาไว้กรีด eyeliner หรือว่าจะเอาไว้แบบแบบเห็นป่ะเราลงใต้ตาอย่างเงี้ยเออมันก็ได้นะคะคือมันสารพัดประโยชน์แต่ว่า คือก็ต้องบอกว่ามันก็มีแปรงจำนวนชิ้นน้อยอะเนาะแต่ว่าด้วยคุณภาพด้วยทุกอย่างแล้วถามว่าคุ้มค่าไหมมากแล้วก็แถมอันนี้ด้วยก็คือจะเป็นกระเป๋ากระเป๋าในเซ็ตของเขาก็คือจะมีกระเป๋าใส่แปรงให้นะคะก็คือเวลาไปข้างนอกใส่เครื่องสำอางใส่แปรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็ดีแล้วก็ข้างในก็เป็นผ้าผ้าล่มอ่ะก็คือไม่ขาดง่ายแน่นอนไม่ใช่ของกะโหลกกะลาแน่นอนนะจ๊ะสะ สองร้อยเจ็ดสิบค่าส่งสามสิบบาทเออต่อมานะคะคืนนี้ได้กำไรยี่สิบพอต้นทุนสองร้อยห้าสิบเอาพูดจริงๆต่อมานะคะตัวนี้นะคะแปรง สิบสองชิ้นโอ้ตายแล้วนะคะก็คือว่า เอาก็คืออย่างเหมือนเดิมก็คือขนแปรงก็คือนุ่มมากนะคะอย่างเงี้ยก็คือ คือมันจะครบมากกว่าตัวห้าชิ้นแน่นอนนะคะหกร้อยบาทนะคะค่าส่งห้าสิบบาทเพราะว่าอันนี้มันหนักนิดนึงเนาะโอเคตอนนั้นต่อจากนั้นมาก็คือมีลิปแปรงทาลิปนะคะแปรงทาลิปแบบนี้นะคะ โอ ดี บี โอ สองหัวแบบนี้ นี่ อ่าก็คือจะเป็นด้านนี้ไว้ทานะคะเดี๋ยวจะเห็นในคลิปที่น้องเกดแต่งหน้าอย่างนี้นี่แหละนะคะอ่าก็คือจะเป็นแปรงนี้ไว้ทาแล้วก็แปรงนี้ไว้จุ่มคอนซีลเลอร์เนาะก็มีแล้วว่าเป็นเนี้ย เห็นว่าขอบปากหมดเลยอะเออก็คือใช้นี้แหละเนาะโอเค อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะต่อมาค่ะก็คือจะเป็นฟองน้ำไข่อุ้ยเน่าเราว่าอายอะคือใช้จริงอันเนี้ยก็หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะจ๊ะต่อมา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 ดินสอเขียนคิ้วนะคะสองหัวสีชมพูหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันแล้วก็อันนี้นะคะ ปัดคิ้วนะคะเซเวนาแปดสิบบาทเนาะแล้วก็ gel liner นะคะหนึ่งร้อยบาทบอกไว้เลยว่าใครที่มีปัญหาหนังตามันตาเยิ้มอายไลเนอร์ตัวไหนก็เยิ้ม confirm ตัวนี้ไม่เยิ้มนะคะหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มารินดาที่เป็นดินสอแบบนี้ด้วยแปดสิบบาทก็คือไม่เยิ้มเหมือนกันสองตัวนี้ confirm แต่ว่าตัวนี้จะใช้ง่ายกว่าหน่อยแต่ว่าตัวนี้ไม่มีพู่กันแถมมานะเออตัวนี้แปดสิบบาทนะคะต่อมา ต่อมาต่อมานี่ที่ดัดขนตา ก๊อปปี้เฮาชูเอ็มมูลาก็คือเข้าปุ๊บดัดได้เลยก็คือ คือมันค่อนข้างที่จะ work แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ่อดัดอยู่อ่ะเพราะน้องเกดเป็นคนที่ขนตาสั้นมากนะคะแต่มันก็ยังเอาอยู่เนาะน้องเกดก็ว่าโอเคหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัว นี้นะคะเป็น liner น้ำนะคะก็คือสำหรับมือใหม่เนาะเพราะว่ามันหัวมันจะเป็นหัวปากกาแบบนี้ ตาแบบนี้มันจะค่อนข้าง control ง่ายนะคะแล้วก็วาดนู่นนี่นั่นมันจะง่ายมากนะคะโอเค ต่อมากาวติดขนตาปลอมนะคะคิวตี้ตัวนี้นะคะคิวตี้ที่บอกว่าเหมือนดูโอแล้วก็ทำมาจากเอ่อยางพาราธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ โอ ดี บี โอ ใต้ตาสีขาวแบบนี้นะคะที่เขียนอยู่ตอนนี้เลยก็คือหกสิบบาทนะคะ พร้อมกับอายไลเนอร์กากเพชรก็คือ double นะคู่กันนะก็คือตาพุ่งอย่างนี้เลยจ้านะคะตัวนี้ก็หกสิบบาทเหมือนกันเนาะโอเค ก็หมดไปแล้วนะคะกับเอ่อสินค้าสำเพ็งเนาะถ้าเอ่อคลิปเก่าๆเคยเคยเห็นน้องเก๊กขายแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาลงในคลิปนี้ก็ถามกันได้อยู่นะคะอย่างอย่างกระบอกแปรงแบบนี้เออกระบอกแปรงแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะกระปุกสำลีด้วยอะไรอย่างนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเอ่อคลิปนี้ไปแล้วเท่านี้นะคะบ๊ายบาย